หวงของมากเลย ไปกิน ไปกินของที่หวงน่ะ
อืม
เฮ้ย ของที่หวงนั่นน่ะ
อะไร ทำอะไรเหรอ
ไหม เอานะ
เอาค่ะ
ได้อ่ะ
นี่มองแม่นอน มีแต่ทรายญี่ปุ่นนี่ มันหกดากมา
เอาอะไรนะคะ
พามันกันเขามานอน
พิซซ่าเหรอ เอาค่ะ
โอ้ อิ่มแล้วบาดเนี่ย ของทิพย์ อิ่มมากเลย
มีอะไรอีกคะ
เต็มเอาเปล่า
เอาค่ะ
เอาหม้อเปล่า
เอาแตงโมเปล่า
มีอะไรอีก มีอะไรอีกนะ มีขนมปังไหม มีแฮมเบอร์เกอร์ไหม มีแฮมเบอร์เกอร์ไหม
อันไหน อันไหน อันนี้ อันไหน อันนี้
ทอฟฟี่ ลูกอม ฟันผุแน่เลย
อันนี้ไง มาเบิ่ง เอา
ช้างเอาอะไรมาให้ยายกิน
ช็อกโกแลต อ้าม คำ คำ